ปีใหม่ครั้งที่3นะครับในการทำช่องนี้นะเรามีกิจกรรมเหมือนเดิมเลยพยันชนะตัวแรกอ่ะต้องตรงกับชื่อจริงและต้องเป็นสีเงินเริ่มต้นจากมีเธอครับแล้วก็เดี๋ยวใครจับได้ของใครก็จะมาจับต่อไปเรื่อยๆสวัสดีคุณครูให้พออ่านนะอ๋อได้ครับ แมรี่แมรี่ไอ้พร่อต่อใ้ดิอ่ะีนี้ทำท่าที่แบวที่สุดรับสองร้อยไม่ทำรับยี่สิบาองสามรีบคิดมาคิดหม่ฮะคิดใมาฮะ เราเอาไปขายแล้วแบ่งเงินคนละคพึ่งไหมแบ่คนที่ได้คน <c oughs> <c oughs>